พี่น้อง เอฟ ซี ครับ คืนนี้ผมนอนอยู่ในพื้นที่ป่าเขาใหญ่ นอนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ในระหว่างที่ผมกำลังนอนเล่นอยู่ผมได้ยินเสียงเหมือนสัตว์ป่า มันข้ามน้ำจากฟากหนึ่งมาใกล้ๆเต็นท์ของผม แล้วผมก็ออกมานั่งซุ่ม แต่ว่ายังไม่ได้สาดไฟออกไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าสัตว์ที่มันข้ามน้ำมามาที่ใกล้ๆเต็นท์นอนของผมเนี่ย มันจะเป็นหมูป่า เป็นกระทิง หรือว่าเป็นเก้งเป็นกวาง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน แต่ต้องค่อยๆพี่น้อง เพราะว่ากลัวเขาจะตกใจ ผมจะค่อยๆสาดไฟออกไปทีละนิดทีละนิด ให้พี่น้องได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ ค่อยดูนะพี่น้อง ผมเริ่มสาดไฟแล้วพี่น้องนะครับ แล้วก็สาดหน้ากองขึ้น กลัวเขาจะตกใจต้องค่อยๆพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวนะครับ เออเห็นลางๆพี่น้องนะครับ มีเสียงอยู่ทางซ้ายมือก็มีเสียงอะไรกันวะนะครับ ยังมองไม่เห็นตัวนะครับ เเสียงทางซ้ายมือก็มีพี่น้อง อย่าเป็นอย่างอื่นนะพี่น้อง เสียงในน้ำก็มีเว้ยเห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาเข้ามาใกล้ผมเกินไปนะครับ เขาเข้ามาใกล้ผมเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่างอย่างพี่น้องเสียงอะไรมันในน้ำมันดังทุ่มตามตุ้มตามมันน่ากลัวจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มันจะเป็นกระทิงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะเหมือนเห็นเห็นขาเขาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขยับกล้องขึ้นนิดเห็นขาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าสาดไฟไปที่ดวงตาของเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะ อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนม้าหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจไอ้ฝั่งซ้ายมันก็ดังแรงเหลือเกินพี่น้อง อือหือเดี๋ยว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 เห็นไหมพี่น้อง พี่น้องเห็นเหมือนผมไหมเนี่ย ไม่ใช่อูฐนะ เดี๋ยว ไม่กล้าส่องไปที่ตาเขาพี่น้อง กลัวเขาตกใจ โอ้อยู่ห่างจากผม ผมว่าตอนนี้น่าจะไม่เกินห้าเมตรพี่น้อง เขายังไม่เห็นว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ แต่เขาขยับใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา มันใกล้เกินไปหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวนะเฮ้ย มองดูแล้วมันทำไมเหมือนขาคนจัง ไฟก็ไม่สว่างดีพี่น้อง เอาละเอาละเขาเขา เขาค่อยๆก้าวเดินพี่น้อง ไม่ใช่ลิงนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันมืด ไม่กล้าส่องกลัวเขาวิ่งกลัวเขาตกใจ การที่มาตั้งเต็นท์นอนใกล้ๆแหล่งน้ำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เจอสัตว์ป่าที่เขาลงมากินน้ำนะครับแล้วก็เจอแต่ว่า มันมืดมืดจริงๆนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นเนี่ยเขาเขาพยายามเดินนะพี่น้อง ตอนนี้เขาขยับห่างออก จากจุดที่ผมนั่งอยู่ไปประมาณสัก เมตรหนึ่ง รวม ระยะ ห่างที่เขาอยู่ห่างจากผมประมาณตอนนี้ ผมว่าไม่น่าจะเกินหกเมตรนะครับ อือหือนะครับ เอายังไงดีพี่น้อง นะครับ ฝั่งซ้ายมันก็เหมือนมีสัตว์อะไรมันลงมาในน้ำอีกพี่น้อง เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำยังไงดีพี่น้อง อือ ภาพเนี่ยถ้าสาดไปมันจะเป็นยังไงพี่น้องมันจะเห็นชัดไหม ผมผมกลัวเขาตกใจสำคัญว่าตกใจแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็วิ่งสวนเข้ามาที่แสงไฟเนี่ยมันจะยุ่งเพราะว่าจุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยมันไม่มีต้นไม้ ผมนั่งอยู่ข้างโขดหิน เดี๋ยวนะพี่น้องทำไงดีวะ เดี๋ยวละสายตาจากตรงนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมส่องเข้าไปใน ในน้ำก่อนนะครับ โอ้โห ในน้ำมันก็มันมันมืดพี่น้องมันมองไม่เห็นหรอก นะครับ ไม่ไม่ไม่เห็นพี่น้อง มันมีเสียง เสียงมาจากทางไหน ไอเสียงนกนะได้ยิน แต่ว่าทำไมมันเหมือน เหมือน เหมือนเสียงต้นไม้มันหักดังโครมคราม จุดที่ผมตั้งเต็นท์อยู่เนี่ยมันเคยมี ช้างเข้ามา คงไม่ใช่นะครับคงไม่ใช่นะครับ โอ้ย เอ้ย สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงลูกมาค่ำคืนนี้ ไม่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่น แต่ว่าบรรยากาศมันพาไปพี่น้อง ยังอยู่ยังอยู่ ไม่สาดไฟไปที่ดวงตาเขาดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวเขาจะตกใจเดี๋ยวเขาวิ่งสวนมามันอันตราย นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายทำคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปถ่ายทำคลิปอื่นต่อนะครับเพราะว่ามีเสียงสัตว์ป่าเข้ามาทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยไม่แน่ใจว่า มันเป็นหมูป่าหรือเก้งหรือกวางหรือยังไงกันแน่ จบการถ่ายทำคลิป แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ